Double tap เลย โอ้ย หัวใหญ่มาก จุ่มใกล้ๆ โอ้โห ว้าย อุ้ย ใหญ่มากเพื่อนๆ มา มากินซอยจุ๊กุ้งกับผักมีดอกรอบสวนกันครับ ซอยจุ๊กุ้งกับดอกมะม่วงสดๆ นี่ ดอกมะม่วงสวยๆ ดกมากเพื่อนๆ โอ้โห ปีนี้มะม่วงน่าจะดกน่าดู มา กุ้งก้ามกราม วันนี้เราได้กุ้งก้ามกราม น้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเอง แซ่บๆ อื้อหือ หวานจ๋อย ขอ double tap หอม เปรี้ยว อร่อย ใครที่ไม่เคยต้องลอง ซอยจุ๊กุ้งกับดอกสะเดา โอ้โห ฤดูนี้ฤดูสะเดา <laughs> มา ขอ double tap เลย โอ้ย หัวใหญ่มาก จุ่มใกล้ๆ โอ้โห ว้าย อุ้ย ใหญ่มากเพื่อนๆ มา อื้อหือ ซดน้ำหน่อย สะเดาสดๆ เข้ากัน ซอยจุ๊กุ้งกับดอกกล้วย นี่ ก็เรียกดอกกล้วย ไม่ใช่หัวปลีนะ ขออนุญาตวาง มา แซ่บๆ อื้อหือ แบบ อื้อหือ อันนี้เป็นดอกกล้วยน้ำว้านะเพื่อนๆ โอ้โห ว้าย มา กินทีละตัวแล้วกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนี่รสเด็ดมาก บอกเลย ขออีกตัว นี่ครับ เต็มเครื่อง
เต็มเครื่อง